ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางโรงเรียนบ้านดอนกอกของเรานะคะได้รับเกียรติจากท่านศึกษานิเทศนะคะท่านสุธีสิริสถิตนะคะได้ให้เกียรติมาเป็นประธานขออภัยค่ะมาเป็นกรรมการในการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในโรงเรียนของเรานะคะวันนี้นะคะอยากให้ท่านสนนะคะได้สะท้อนถึง ผลการประเมินในวันนี้นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
การที่มาร่วมเป็นคณะกรรมการในการ ผมบอกว่าเป็นการนิเทศติดตามพร้อมทั้งรับรองผลของการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านโนนกอกนะครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต3ของเราครั้งนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ในการมาครั้งนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับแทนบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องของโรงเรียนบ้านโนนกอกนะครับที่เห็นผลงานของครูในการนำเสนอ งานในการที่จะสรุปงานรวบรวมออกมาเป็น แฟ้มในการรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา 2566 หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า SAR Self Assessment Report ตัวนี้นะของโรงเรียนเรานะครับซึ่งก็ ผลของการประเมิน ของตัวเองของโรงเรียนเราก็ผมก็เห็นด้วยแนวโน้มเห็นด้วยไปตามที่ได้ทำการประเมินออกมาของโรงเรียนนะครับพร้อมนี้ก็ได้เสนอข้อในการที่จะเสริมเพิ่มเติมในการที่จะยกระดับคุณภาพของการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ตามที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้อำนวยการคณะครูแล้วก็ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองนะครับให้พัฒนาโรงเรียน บ้านโนนกอกของเราเนี่ยให้เป็น โรงเรียนที่มีความโดดเด่นนะครับเป็นโรงเรียนแห่งความหวังของผู้ปกครองแล้วก็สมหวังด้วยปีนี้ก็ทราบว่าสมหวังในมี ผลงานที่เป็นเลิศในหลายๆด้านนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการที่ได้มีโอกาสมาในครั้งนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็วันนี้เนี่ยนะครับพวกเราก็ได้รับเกียรติจากท่านศึกษานิเทศนะครับได้มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวโรงเรียนบ้านดอนกอกในการปฏิบัติงาน เพื่อที่จะสะท้อนผลนะครับสร้างคนดีให้กับชุมชนของเรา แล้วก็สร้างความเข้มแข็งนะครับให้กับชุมชนนะครับ ซึ่งงานต่างๆเหล่านี้มันจะตกลงที่ลูกหลานของทุกท่านนะครับ สิ่งต่างๆเราก็จะนำไปต่อยอดแล้วก็พัฒนานะครับให้ทัดเทียมกับโรงเรียนดีๆ โรงเรียนดังๆนะครับ ด้วยผลงานแล้วก็เป้าหมายของพวกเราที่จะช่วยกันทำงานการศึกษาไทยนะครับ ให้พี่ให้น้องเราให้ลูกหลานเราที่จะเจริญ พัฒนานะครับ ด้วยการศึกษาเราต่อไปวันนี้ต้องขอบคุณท่านสน.เป็นอย่างสูงครับผม
ครับ ครับครับ